หมู่เพิ่นพากันกินสิงโตใหญ่เฮาก็กินสิงโตน้อยนี่ล่ะจ้านี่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 ต้นอันนี้น่ะนะ ชื่อเพิ่นว่าอิหยัง ชื่อเพิ่นว่าผักอิหยังล่ะพี่น้องบอกข่อยแหน่ คาดามีนอยู่บ่มันแม่นอยู่บ่ มันแม่นผักคาดามีนบ่หรือว่า
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ทำเหมือนความสะอาดห้องพักห้องเช่าเฮาก็แล้ว ก็เลยว่าสิไปออกไปหายางเบิ่งผักป่าจ้ะแดดก็บ่ออกเด้พี่น้องจ้ามื้อนี้เบิ่งติล่ะ เอากระตาใหญ่มายางดิเฮ็ดคือเพิ่นสิได้สิหมานเอ้า ไปเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องจ้ามันออกแล้วไปยายจิ๋วก็บ่ฮู้หรอกว่าทันได้ออกหาสำรวจอยู่นี่ก็สิเป็นครั้งแรกล่ะจ้ะที่สิออกสำรวจ ก็ย่างเบิ่งนำหมู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ นี่ป่าผักยายจิ๋วก็สิไปนำจั่งซี้ล่ะนี่ไปนำที่เพื่อนบ้านเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
อืม
โซนนี่ก็สิเป็นโซนบ้านพักเนาะยายจิ๋วก็สิไปนำท่องนำเดินนำพุ่นล่ะพุ่นพู้นย่างไปนำทางพุ่นล่ะจ้ะ มีปลาแล้วก็อยากกินป่นปลาพี่น้องจ๋า สิมาหาเบิ่งว่าผักฟันสิงโตเพิ่นออกแล้วไป สิเก็บไปกินกับอัน กับป่นจ้ะ
โอ้ยพี่น้องจ๋ามาพ้อผักอันนี้ นี่ หมู่เจ้าเห็นบ่นี่นี่ อันโอ้ยยายจิ๋วก็เป็นคนบ่ค่อยรู้ชื่อผักเนาะ มันแม่นผักคาดามีนบ่พี่น้อง แต่ว่าแถวบ้านยายจิ๋วมันเป็นสีนี่เนาะมันบ่ค่อยมีแดดจ้ะ เนี่ย อืม ยายจิ๋วว่าแม่นต้นผักคักๆล่ะจ้ะ ผักคาดามีนหรือว่าผักกาดน้ำเพิ่นเอิ้นนั่นจักผักอิหยังสองผักนี่มันสิคล้ายๆกันจ้ะ โอ้ยยายจิ๋วสิเก็บก่อนพี่น้องจ๋านี่ กำลังสิเป็นดอกแล้วนี่เนี่ย อันยายจิ๋วก็เบิ่งตั้งแต่คลิปหมู่เพิ่นเนาะ อันทั้งเยอรมันเพิ่นพากันเก็บผักอันนี้ล่ะจ้ะ ยายจิ๋วก็จำชื่อบ่ค่อยได้ว่ามันชื่อว่าผักอิหยัง ยายจิ๋วสิเก็บก่อนจ้ะพี่น้องจ๋านี่ บ่แม่นมันแก่แล้วบ่เพิ่นกินแก่หรือเพิ่นกินอ่อนยายจิ๋วก็บ่เคยกินดอกจ้ะแต่ว่ายายจิ๋วเคยเอาไปซิมว่าบ่กินก็สิบาปเคยเอาไปซิมแล้วมันเป็นคืออั่น นั่นพี่น้องจ๋านั่น โอ้ผักนั่นล่ะนี่ผัก ขอโทษขออภัยหลายๆยายจิ๋วจำชื่อมันบ่ได้จ้ะรู้แต่ว่ามันเป็นผักกินได้อยู่พี่น้องจ๋านี่นี่ อันผู้ใดเบิ่งอยู่ก็อั่นบอกเอาบุญยายจิ๋วแหน่เด้อผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นรู้จัก บอกเอาบุญยายจิ๋วแหน่ว่ามันชื่อว่าอิหยังเนาะจ้ะยายจิ๋วสิเก็บก่อนพี่น้องจ๋ามาจ้ะมามามาเก็บผักไปกินกับป่นนำกัน โอ้ดินแถวนี้ ดินแถวนี้มันก็คือว่าล่ะเนาะฝนมันตก ก็เป็นสิอยากเละแหน่จักหน่อยเออ มันแม่นผักคาดามีนบ่หรือว่าผัก อิหยังล่ะชื่อเพิ่น โอ้ย ผักก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องจ๋าบ่ค่อยมีแดดแถวบ้านยายจิ๋วนี่บ่ค่อยมีแดดออกเด้อจ้ะ ถุงมือก็ได้มาข้างเดียวข้างหนึ่งว่าสิถือกล้องตั้งกล้องซั้นเดะเดี๋ยวนี้ก็ ก็สิได้มาข้างเดียวนั่นน่ะพี่น้องจ๋านั่น เบิ่งแหน่เบิ่งลักษณะใบมันแหน่นี่ เพิ่นก็สิมีดอกอยู่พี่น้องกำลังออกดอกนี่เนี่ย มันแม่นบ่หมู่เจ้าว่ามันแม่นผักกินได้บ่ยายจิ๋วเก็บเอาข้าวเก็บเอาหน่อยหนึ่งก่อนจ้ะเอาเอาไปหั่นหาข้อมูลก่อนพี่น้องจ๋าว่ามันแม่นผักกินได้บ่ไปจะเอาซ้ำนี่ก่อนถ้ามันแม่นจังมาเก็บใหม่เนาะนี่จ้ะย่างมาก็มาเจออีกแล้วนี่นี่ยายจิ๋วว่ามันแม่นอยู่ซั่นแล้วนี่ผักอิหยังชื่อเพิ่นก็บ่ฮู้ชื่ออื้อเดี๋ยวเอาจักหน่อยก่อนพี่น้องเอาไปอั่นหาข้อมูลก่อนจ้ะผักติ้วฝรั่งก็กำลังออกเต็มอยู่พี่น้องจ๋าพุ่นติ้วฝรั่งนี่กำลังออกกำลังอ่อนๆนี่บ่ทันพอเก็บดอกยังน้อยอยู่จ้ะยังน้อยอยู่เป็นหยังคือว่าน้อยที่แถวนี้บ่ค่อยมีแดดแต่มันแดดบ่ค่อยมีแล้วมันก็คือว่าล่ะนั่นเก็บไปกินกับป่นนี่โอ้ยแซ่บเป็นตาหน่ายอืมเข้ากันดีกับป่นปลาล่ะนี่พี่น้องจ๋านี่ไปกินเป็นสลัดผักติ้วฝรั่งจักหน่อยนี่บ่อึดดอกจ้ะบ่อึดกินแถวนี้ผักติ้วฝรั่งนั่นน่ะโอ้ยยังน้อยอยู่พี่น้องบ่ทันพอเก็บดอกเอาหน่อยหนึ่งเอายอดน้อยเพิ่นนี่ผักอันนี้ก็กินได้เด้นี่นี่นี่ผักอันนี้จักว่าชื่ออิหยังยายจิ๋วก็เป็นคนบ่ค่อยรู้ชื่อผักบ่ค่อยจำชื่อผักจ้ะแต่ว่ารู้แต่ว่าเพิ่นกินได้อยู่นี่นี่นี่เดี๋ยวเอาไปค้นชื่อมันก่อนจ้ะเนี่ยหลายอยู่จ้ะพี่น้องนี่กำลังขึ้นเนี่ยพี่น้องจ๋าพุ่นผักชีล้อมกำลังออกจ้ะพุ่นกำลังขึ้นเต็มอยู่ทั้งผักชีล้อมทั้งผักอันผักติ้วฝรั่งออกใส่กันเด้อบัดนี้นี่ก็สิเป็นยอดอันนั้นยอดตำแยฝรั่งจ้ะเพิ่นก็กินได้เด้พี่น้องนี่เพิ่นเอาไปผัดบางคนเพิ่นเอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะแต่ว่ายายจิ๋วก็บ่เคยกินดอกจ้ะนี่แต่ว่าคุณสามีก็บอกอยู่ว่ามันกินได้จ้ะไปผัดน้ำมันหอยตำแยฝรั่งอุ้ยกำลังอ่อนๆเลยนี่ผักชีล้อมนี่กำลังอ่อนๆกำลังขึ้นเต็มเลยนี่นี่ยอดผักชีล้อมออกใหม่ๆนี่ยายจิ๋วเคยเอาไปต้มกินกับแจ่วแซ่บอยู่จ้ะนี่อ่อนโอรัวดีบ่มีกลิ่นฉุนกลิ่นหยังดอกแต่ว่าดิบๆเพิ่นก็สิฉุนแหน่จักหน่อยกลิ่นเพิ่นสิฉุนๆจักหน่อยจ้ะผักบ่ทันใหญ่พี่น้องจ๋าโอ้ยหาแดดสิเป็นยาก็บ่มีจ้ะนี่นี่ผักอันนั้นไอ้อิหยังเกาะตำแยฝรั่งจ้ะ เนี่ย เพิ่นบางคนเพิ่นเอาไปต้มกินกับแจ่วกับปานนั้นเดะ แต่ว่ายายจิ๋วก็บ่เคยลองเนาะ ว่าสิไปลองต้มกินกับป่นบ่ เก็บเอาจักหน่อยก่อนพี่น้องจ๋า นี่ต้นอันนี้น่ะนะ ชื่อเพิ่นว่าอิหยัง ชื่อเพิ่นว่าผักอิหยังล่ะพี่น้อง บอกข้อยแหน่ คาดามีนอยู่บ่ มันแม่นอยู่บ่ มันแม่นผักคาดามีนบ่หรือว่าอั่น อิหยัง ยายจิ๋วเห็นหมู่เพิ่นเก็บอยู่ บอกยายจิ๋วเอาบุญแหน่นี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 ่ยายจิ๋วสิเก็บเอาก่อน ยายจิ๋วรู้ว่า มันเป็นผักอยู่เด้พี่น้องจ๋านี่ แต่ว่าบ่รู้ชื่อมันจำชื่อมันบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวยายจิ๋วสิเก็บเอาไปอั่น หาข้อมูลก่อนจ้ะ อุ้ย ซะมากอใหญ่แท้ อุ้ย กอใหญ่อยู่พี่น้องจ๋านี่ นี่ แต่ว่าผักอยู่นี่มันนั่น คือว่าแล้วเนาะ มัน ดึงยาก อุ้ย กอบักใหญ่หนึ่งนั่น พู้นน่ะ นี่กำลังออกดอก มันกินได้แม่นบ่พี่น้องจ๋า เอฟ ซี ผู้ใดรู้จัก ผู้ใดเพิ่นอั่นหาเก็บผักอยู่นำเมืองนอก บอกเอาบุญยายจิ๋วแหน่ ยายจิ๋วก็สิไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าก็ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกยายจิ๋วแหน่เด้อ เป็นปีแรกที่ยายจิ๋วอั่น เรียนรู้สิสิเก็บผักอันนี้เด้อจ้ะ ยายจิ๋วบ่เคยเก็บดอก เห็นหมู่เพิ่นเก็บจ้ะ เห็นหมู่เพิ่นอยู่ทางเยอรมันเก็บ ยายจิ๋วก็เลยคิดว่าอั่น สิลองเก็บเบิ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวเอาไปหาข้อมูลเบิ่งก่อน ถ้ามันแม่นผักยายจิ๋วก็จั่งสิมาเก็บใหม่ เอาไปก่อนจ้ะ เอาไปเหงาหนึ่งนี่ล่ะ โอ้ย ผักเพิ่น ก็เหงาใหญ่ใหญ่ เออ โอ้ย ผักดินก็เป็นดินเหนียวจ้ะ มันบ่แม่นดินร่วนดินซุยเนาะ เวลาดึงขึ้นมันก็ขึ้นเบิดโคนเบิดอันนี้มัน อือ นี่ โอ้ย จักหญ้าจักผักเด้อบาดนี้ นี่จ้ะ มันแม่นบ่ มันแม่นชื่อผักคาดามีนนั่นบ่ ผักคาดามีนกับผักกาดน้ำนั่นมันเป็นอันเดียวกันบ่ หรือมันใกล้เคียงกันตระกูลเดียวกันบ่ หรือจั่งใด ยายจิ๋วเบิ่งแต่คลิปหมู่เพิ่น ก็จำชื่อมันได้คลับคล้ายคลับคลาล่ะจ้ะพี่น้อง คิดว่ามันสิแม่น อันเดียวกันนี่ล่ะ ยายจิ๋วเก็บก่อนจ้ะ บ่เคยเก็บจักเทื่อดอก สิเก็บก่อนแล้วก็ไปหาข้อมูลก่อน ถ้ามันกินได้ยายจิ๋วก็สิไปกินกับป่นบ่แม่นหยังดอก เออ หาผักกินกับป่นมื้อนี้ ไป
ใส่หมวกพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้หนาว บ่ค่อยมีแดดจ้ะ โอ้ย เสียมก็ได้เสียมจากสวนมาเบิ่งแหน่ ผักฟันสิงโตข่อย เพราะว่าสิมาเก็บไปกินกับตำป่น ป่นปลา มันบ่ทันออกใบอยู่จ้ะ เนี่ย ยังน้อยๆอยู่ เอากระตามาอย่างดี โอ้ย หาผักก็บ่มีนั่น จักได้ผักอีหยัง เอ้า
หมู่เจ้าเบิ่ง ผักข้อยก็กำลังพ่นดิน ผักฟันสิงโตบ่ทันมีฮอดใบ นี่ กำลังออกจ้ะเนี่ย นั่น กำลังโผล่พ้นดิน โอ้ย ยามใดล่ะข้อยจั่งสิได้กิน โอ้ นี่ก็เป็นอีกกอหนึ่ง กำลังออกใบ หมู่เพิ่นพากันกินสิงโตใหญ่ เราก็กินสิงโตน้อยนี่ล่ะ มีสิงโตน้อยก็กินสิงโตน้อยไปก่อนเนาะจ้ะ เพิ่นใหญ่จั่งมาหาเก็บกินใหม่ นี่ยังน้อยๆอยู่นี่กำลังออกใบนี่นี่ บ่ทันเป็นกอเป็นอันนี้ใหญ่อยู่พี่น้องนั่น นั่น อืม บ่ทันพอกินพออยากอยู่ โอ้ย กินสิงโตน้อยก็กินตัวเนาะ <laughs> บ่มีสิงโตใหญ่ก็กินสิงโตน้อย นี่ หมู่เพิ่นพากันขุดมีแต่เหง้าใหญ่ๆของยายจิ๋วขุดหาใบสิเป็นยาก็บ่มี โอ้ย เอาไว้ก่อนจ้ะพี่น้องจ้า ไปไป โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ต้นอันนั้น ผักชีล้อมจ้ะกำลังขึ้น พุ่นน่ะ ยอดน้อยๆกำลังขึ้นกำลังป่ง แต่ว่าบ่ทันพอเก็บดอกน้อยโพดพี่น้อง นี่ ไปกินกับป่นก็แซ่บเด้อนี่ผักอันนี้ ไปต้มกินกับป่นกับแจ่วนี่แซ่บจ้ะ อ่อนโอรั่วดี เพิ่นบ่ได้มีรสชาติเด้อยายจิ๋ว อั่นกินตอนต้มเพิ่นแล้วเนาะ บ่ได้มีว่ารสชาติฉุนอิหยังบ่ได้มีจ้ะ แต่ว่ากินสดนั่นสิฉุนๆจักหน่อย บางคนเพิ่นว่ามันสิฉุนคืออั่นผักขึ้นฉ่ายบ้านเรานั่นจ้ะ นี่ๆๆเห็นบ่ มันเป็นกระเปาะจั่งซี้นี่ นี่ล่ะผักชีล้อมจ้ะ โอ้ยคือน้อยแรงแท้น้อ บ่ทันพอกินดอกจ้ะพี่น้องน้อยโพด เนี่ย ลวกแล้วก็สิบ่เหลือหยัง เอาไว้ก่อนจ้ะ ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนยายจิ๋วจั่งสิมาเก็บ หลายอยู่ดอกนี่ผักอันนี้บ่อึดจ้ะแถวนี้ พู้นแม่นเบิดพู้น แนมไปพู้นแม่นเบิดจ้ะ เออ พู้นเอากระตาบักใหญ่มาหนึ่ง ได้หยังล่ะหมู่เจ้าว่า โอ้ย มึงเนี่ย ฟันสิงโตน้อยจ้ะ